โดนไหวไหม
ไว้ครับ
เป็นไงบ้างครับ ช่วงต้นๆโดนขาไปเยอะพอสมควรเลย
ครับ ก็เจ็บนิดหน่อยครับ
เจ็บนิดหน่อย
ครับ
โดนแล้วรู้สึกเป็นไงครับ
ก็ ไม่เป็นไรมากครับก็ต่อยได้เรื่อยๆครับ
ดีที่เขาไม่ไม่เป็นความโชคดีของเราไหมที่เขาเตะไม่ต่อเนื่อง
เขาก็น่าประมาณนั้นครับ ก็
โดยรวมพอใจกับผล
พอใจผลงานครับวันนี้
ตรงไหนไหมที่ต้องนำไปปรับปรุงแก้ไข
ก็ลูก
เที่ยว
เที่ยว
คิดว่า
เที่ยว
คิดว่าวันนี้ต่อยตัวเองถอยเยอะไหมครับ
ก็ถอยเยอะไปนิดหน่อยครับครับ
ถอยเยอะนะ
ตรงนี้ไหมที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไข
ครับต้องปรับปรุงเลยครับถอยเยอะเลยครับ
ที่
อืมแต่ผมจะใส่ไม่ใส่ก่อน
สะดุ้งเจ็บตรงไหนบ้าง
ครับนี่ครับ
เจ็บตรงนี้เหรอ อุ้ยห่อเลือดเลยปะ
พอเลือดเลย
อันนี้โดนยกไหนครับ
ตั้งแต่ยกแรกยกหนึ่งยกสองครับประมาณนี้
ยกหนึ่งยกสองก็คือสะดุ้งแล้ว
ครับตอนตีช่วงนั้นครับ
แล้วยกมียกสี่ออกอาการปะยกสามมั้งออกอาการปะปลายปลายๆอันนั้นโดนตรงซ้ายขวา
ยกสาม หน่อยๆครับ โดนขวามันอ่อนเองครับ
เห็นว่าช่วงมีช่วงที่ที่โดนหมัดด้วยใช่ไหม
เจ็บเลย
ครับแต่ไม่ไม่เป็นไรครับโดนหมัดครับ
โดนอะไรแต่ว่าจังหวะมันมันดูเหมือนเราโดน
ครับ ครับใช่ครับ
แต่ไม่มีมึนไม่มีอะไร
ไม่ครับ
เจอมหาเฮงทีไรเจ็บตัวทุกที
ครับ
เคยต่อยใครเจ็บตัวแบบนี้มากๆแบบนี้ไหม
ไม่ครับ
นี่จริงเหรอเขาเป็นคนที่ต่อยแล้วเราเจ็บตัวทุกไฟต์แบบ ที่สุดแล้วใช่ไหมหนักแรงที่สุดแล้วใช่ไหม
ครับ ครับในที่สุดครับ
ไฟต์หน้าเสนอชกพิกัด
ปกติก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
ไอ้นี่นะที่อยู่พุทธ
เท่าไหร่อะ
ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้าครับ
รนะ
ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้าเจอใครเดียไม่รู้เนอะ
ครับ อยากแก้มือกับราวีครับ
เกียรติชัดนันอะไรเราเจ็บตัวเยอะเลย
ใครนะพี่ใครนะ
ลาวี
อยากอยากแก้มือกับราวีครับ
เฮ้ยเราเคยแพ้นาวีมานี่
ครับ อยากแก้มือ
ผัดแพ้ชนะครับ
แล้วก็อยากจะแก้มือใช่ปะ
ครับ
ผัดแพ้ชนะ
ยังเจอกันได้ไหม
ได้ครับได้
ได้ครับ
พิกัดยังใช้ได้เลย
ยังไง
ครับ
ครั้งแรกที่เจอกันคือเรา
ชนะครับ
ชนะมา
ครับ
ไฟที่สองพลิก
แล้วครั้งที่สอง ที่แพ้
แพ้ที่บุรีรัมย์
ครับ
อัดฉีดสามแสนไม่ได้เลยมันนะสองต่อหนึ่งเสียง
อ่า
เสียดาย
อ๋ออยากแก้มืออยากแก้มือราวีเหรอพิกัดเท่าไหร่ดีแก้มือราวี
ครับ ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่ห้า
ไม่เกิน
ยี่สิบสี่เท่ากันยี่สิบห้าเท่ากัน
ครับ
ได้หมดนะ
ครับ
วันนี้โดยรวมพอใจผลงานไหมร่างกายเป็นไง
พอใจครับดีครับวันนี้ร่างกายดีครับ
มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าโดนเตะขากับโดนผู้หญิงหลอกอันไหนเจ็บกว่ากันครับ
เข้ากันนะครับ
พอกันแล้วครับเอานี่อยากฝากถึงแฟนคลับ
พอๆกันครับ
FC ที่ติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับ ถ้าอะไรผิดพลาดไปก็กลับไปแก้ไขใหม่ครับ
ครับ
ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจตลอดครับ
ครับผมน้องยินดีด้วยครับ ผมชัยชนะนี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของ
ก็นี่
คู่สุดท้ายนะครับ
ชนะแล้ว
ร้อยยี่ห้าโคตรมั่นใจเลยจะบอกให้
ซ้อมก็เป็นอย่างเงี้ย
อย่างนะ
ไม่ถึงอาทิตย์เลย
อืมเตะอะไรเขาก็ไม่เอาเขาแข็งไปหมดแล้วยกยกไม่ขึ้นเขาไม่กล้าเตะด้วยเขาไม่กล้าเตะเขาไม่กล้าอะไร
เออ หมดเอง
อะไรก็ไม่รู้
โอ้เจ็บไหน
แขนเลย ข้างนี้เจ็บคอเนี่ยข้างนี้เจ็บแขน ตั้งแต่ยกสองอะที่โดนอุ้มเทลอยกลางอากาศ
วืดไปสามเทียก็หมดแล้วบอกแล้วอย่าวืดอย่าวืด
เขาอยู่แล้วเขาอยู่หมดแล้วขาแข็งแข้งขาเขาไม่ไหวแล้ว
ไอ้ยัง ผมจะนั่งได้เดินได้ได้
โอ้โหใช่ไหมเคย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้เจ็บจัด
เออแก่ออกอีกหน่อยที่
พี่น้อยเป็นไงบ้างพี่วันนี้ ดูเป็นไงบ้างพี่
ไล่ไม่ทันเขาก็ถอยอย่างเดียวอืม
โอ้ไม่ได้
ทำเกมลำบาก เราเอาพูดลำบากไม่มีจังหวะเปิดเกมให้เราได้ทำเกมมั่งถอยรอบเวทีก็หลุดมาหลุดมาก็กลายเป็นตัวแพ้
ขอทำฟอร์มสักก่อนไฟ
แล้วช่วงต้นเตะ
แต่ว่ามีช่วงเราทำก็สะดุ้งเหมือนกันเนาะ
แล้วต้อง
อ่า
อ่า
เป็นไงบ้างครับน้อง
โอเคครับ
ช่วงต้นเตะขาเขากระเด้งไปกระเด้งมาเลยนะ
เต็มที่แล้ว
ครับ
เห็นบอกว่าเมื่อกี้เจ็บแขนตั้งแต่ยกไหนนะ
ยกสองอะโดน
ยกสองนะโดนอุ้มทิ้งนะ
แต่
ทำให้เราต่อย เมื่อไอช่วงยกไหนที่เราต่อยเขาแล้วเกือบเกือบหล่นแล้วเหมือนกัน ถ้าเขาไม่กอดก็ถือว่าหล่นนั่นตรงนั้นที่มุมฝั่งนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ถือว่าแพ้นี้ไม่มีใครด่านะเพราะว่าสู้เต็มที่เลย
ครับ
อาชีพเท่าไหร่รู้ไหมทั้งหมดเบ็ดเสร็จแล้ว
สามแสน
สามแสน
สามแสนเสียดายไหม
เสียดายครับ
เจ็บแขนไหนนะครับ แขนซ้ายเหรอ
ทางซ้าย
เนี่ย
จังหวะที่โดนโดนเขาเทแล้วแบบลงผิดท่าเนี่ยเหรอ
อ่า แขนก็อยู่
อ๋อแขนพับอยู่ข้างหลัง
อืม ถ้ามีโอกาสก็อยากแก้มืออีกสักครั้ง
ครับ
ทำฟอร์ม
เดี๋ยวทำฟอร์มกัน
น้ำหนักเท่าไหร่อะครับ
วันนี้
ที่ดีที่สุดของเรา
เนี่ยเวทเนี่ย
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วพี่เนาะ
ทำเรื่อย
วันนี้ทำให้สำเร็จอยากขอโทษใครเป็นพิเศษไหมครับ
ครับก็ขอโทษหัวหน้าค่ายแล้ว FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ทำดีที่สุดแล้วครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผมครับสู้ต่อไปครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
ผมนี่ก็เป็น